ก็ได้รับประสานเมื่อสักครู่ให้ห่างไกลจากยาเสพติดนะครับ นายกเทศมนตรีและก็
แต่ตำรวจได้เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเนี่ยก็หลายรายอยู่นะวันนี้จาก ร้อยเอกเป็นพันตรีนะ นะก็มีหลายรายอันนี้ก็ <laughs> กี่คนของโรงพักนี่ห้าสามเหรอสามสามนายด้วยกันนะนะ อ่าซึ่ง อังคารกันเองวันนี้ได้รับความอนุเคราะห์จาก เบลเลาะนะร้านโทรศัพท์ ซึ่ง หลายท่านรู้จักยังน่าจะรู้จักนะอยู่นั่งอยู่โต๊ะนี้นะเบลเลาะ บางที นี่เจ้าภาพวันนี้นะเบลเลาะเป็นคนสนับสนุนอาหารต่างๆที่ พวกเราได้ รับประทานช่วงเช้าวันนี้แล้วก็เป็น ชมรมนักธุรกิจของพี่น้องชาวไทยมุสลิมนะที่ได้สนับสนุนในกิจการลูกเสือของโรงเรียนมาตลอดเหมือนกันกลางคืนก็มี มอบแท็บเล็ตกับโทรศัพท์ให้เด็ก ทุกครั้งที่จัดกิจกรรมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแทนพี่น้องชาวปรือสอด้วยที่ภาคเอกชนเข้ามาสนับสนุน ราชการในการจัดกิจกรรมต่างๆและก็ทราบว่าสุดท้ายเมื่อวานท่านก็ไปขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากทางกองทัพภาคที่สี่นะคือทางแม่ทัพสองแสนกว่าบาทซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะเงินสองแสนบาทไปขอผู้หลักผู้ใหญ่ที่ทราบว่าอนุมัติเลยเนี่ย ปกติไม่ใช่ของ่ายนะถ้าภาคราชการไปขอนี่ยากนี่ในภาค พวกเราทุกคนเนี่ย ช่วยเป็นหูเป็นตาให้ความร่วมไม้ร่วมมือในการแก้ไขปัญหา ลำพังตำรวจอย่างเดียวทหารอย่างเดียวหรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอย่างเดียวในคงไม่สามารถที่จะดูแลพื้นที่ได้ทั้งหมดนะมาช่วยแก้ไขปัญหาให้กับพวกเราดังนั้นส่วนราชการหน่วยงานต่างๆก็ต้องให้ความร่วมไม้ร่วมมือการนี้ง่ายออกไปที่งอออกไปมาเจาะแต่ข่าวอยู่ที่รือเสาะแต่เวลาทำเนี่ยอาจจะเปลี่ยนพื้นที่ไปว่าดูว่าความพร้อมความร่วมไม้ร่วมมือของในพื้นที่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้ผู้ที่จะก่อเหตุเนี่ย ก็ต้องเปลี่ยนเป้าหมายดังนั้นพวกเราก็ต้อง นะซึ่งวันนี้เนี่ย ก็ทางจังหวัดก็ไปประชุมซักซ้อมในเรื่องของการขับเคลื่อนในการใช้จ่ายเงินของโครงการตำบลสันติธรรมนะก็เน้นในเรื่องของการสร้างสันติสุขเกิดขึ้นในพื้นที่ผ่านทางกำนันผู้ใหญ่บ้านอันนี้
แล้วก็สมาชิกทุกท่านนะครับผมหายไป หลายสัปดาห์ก็รู้สึกเป็นเดือนนะ ไม่ได้ไปขึ้นเวทีกับเขาที่กรุงเทพนะผมไปเรียนหนังสือครับ <laughs> ก็คงจะ เรื่องสั้นๆก็คือสองสามเรื่องเนาะเรื่องที่หนึ่งก็คือผมกับท่านนิวัฒน์นะสสอเนี่ยมีโครงการที่จะ ส่งรพสต มอกเตเข้าประกวดนะครับเป็นตัวแทนของอำเภอรือเสาะก็ก็เหมือนปีที่แล้วที่เราส่งเรียนเข้าประกวดนะครับเพราะถ้าเกิดหน่วยงานราชการที่ไหนที่คิดว่าถ้ามีโครงการดีๆเนี่ย ที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ยินดีจะ
คนรพเมืองมาแทน
ก่อนอื่นก็คงจะกราบเรียนท่านนายอำเภอรือเสาะนะครับ ท่านหัวหน้าส่วนราชการแล้วก็ ผู้นำท้องผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ครับ ครับกับผม พันตำรวจเอกสมปราช กันนกานนท์ครับ มารับตำแหน่งผู้กำกับการสภ.รือเสาะ ผมเดินทางคำสั่งมีผลวันที่ห้าผมเดินทางมาเมื่อวันที่เจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ครับก็มาด้วยกันสามท่านนะครับก็ พันตำรวจโทสาครพลโชตินะครับ ในตำแหน่งรองผู้กำกับสืบสวนแล้วก็อีกท่านหนึ่งตอนนี้ไป ปล่อยมีภารกิจเดี๋ยวคงกลับมาเมื่อกี้มาแล้ว พันตำรวจโทณรงค์ทองขาวรองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม นะครับก็ ในส่วนตัวผมรับราชการตั้งแต่ผู้หมวด จนกระทั่ง ตำแหน่งล่าสุดก็คือสารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรโกตาบาลูของรามันก็มาขึ้นผู้กำกับที่นี่อยู่ใช้ชีวิตอยู่ในยะลาตลอด นะครับ ตลอดชีวิตราชการก็เพิ่งมานราธิวาสครั้งนี้เป็นครั้งแรก ก็ ผมเรียนกับท่านนายอำเภอหัวหน้าส่วนและก็ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่ว่า ผมและก็ทีมงานเพิ่งมาใหม่นะครับแต่การระบบความเดินได้เพราะมีข้าราชการตำรวจที่มีคุณภาพอยู่ที่สภ.รือเสาะหลายท่านระดับสารวัตรที่จะขับเคลื่อนแนะนำพวกผม นะครับ ผมเรียนกับท่านว่าผมก็เพิ่งมาใหม่นะครับ อะไรที่ ให้ตำรวจสภ.รือเสาะรับใช้ผมยินดีณเวลานี้ถ้าเกิดว่า ตำรวจของสถานีตำรวจภูธรรือเสาะทุกนาย ประพฤติตนที่ไม่ถูกไม่ต้อง ผมรับผิดชอบครับเพราะผมถือว่าผมคือกัปตันทีมนะครับในกองทัพไม่มีไพร่พลเลวนะครับฉะนั้นผมฝากบอกทุกท่านว่า ฝากท่านท่านเป็นผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่โดยเฉพาะพิเศษนะครับหัวหน้าส่วน การติดต่อที่นี่รือเสาะเหตุการณ์ข้างนอกก็ตามที่พวกเรารับทราบนะครับแต่ข้างในสถานีตำรวจคืองานบริการ ถ้าเกิดประชาชนไปติดต่อราชการที่สถานีตำรวจภูธรรือเสาะ ไม่ได้รับความสะดวกผมมีโปสเตอร์ติดอยู่แล้วหลังหลังที่ประชาชนไปแจ้งความไม่ได้รับความสะดวกขอให้พบผมหรือโทรหาผมผมมีเบอร์โทรและผมเปิดตลอดนะครับประชาชนไปติดต่อราชการแล้วในส่วนของตำรวจมีข้อสงสัยอะไรยังแคลงใจอยู่มันน่าจะเป็นอย่างนี้แต่ตำรวจบอกว่าอย่างนี้ขอให้พบผมหรือรองผู้กำกับทั้งสองท่านได้ตลอดนะครับแล้วก็ฝากบอกโดยเฉพาะท่านนายกความสะดวกความเป็นธรรมจากเจ้าหน้าที่ตำรวจก็หาใครที่รู้จักตำรวจหนึ่งท่านเข้ามา ตอนนี้ผมเปิดประตูโรงพักนะครับ
ทำงานในภาคใต้มา ตลอดชีวิตครับ การรับราชการนะครับก็ทำงานเกี่ยวกับสืบสวนมาตลอดนะครับ ก่อนจะมานี่ก็อยู่สายบุรีครับหกปี
ราชการก็คือห้ามสูบบุหรี่ในสถานที่ราชการ ก็ขอให้ไปที่สติ๊กเกอร์ไว้ก่อนครับ
เรียนท่านนายอำเภอรือเสาะท่านประธานอาคารกันเอง ท่านผู้กำกับสภ.รือเสาะผู้กำกับคนคนใหม่ ท่านตัวแทนชกสามศูนย์ หัวหน้าส่วนราชการเพื่อนกำนันผู้ใหญ่บ้านนายก กับบางทีผู้กำกับสมปราดนี้ก็
เมืองนะครับที่ รุ่นต่อไปนะครับรุ่นที่สองนะครับของโรงเรียนอนุบาลนะครับช่วงนี้ นะครับกำลังเสนองบ
ที่จะมีข่าวสารที่อยากประชาสัมพันธ์เพิ่มเติม